ดีค่ะ มาเก็บมะลิไหว้พระนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ วันนี้วันพระใหญ่นะคะ ก็เป็นวันวิสาขบูชาค่ะเพื่อนๆ ใครไปทำบุญบ้างคะ นี่ เรา มาเก็บมะลิไปถวายพระนะคะ ไปไหว้พระค่ะ แล้วก็จะตัดใบตองใส่แบบนี้นะคะ นี่ใบตองเก็บจากสวนค่ะเพื่อนๆ มีแมวนอนเฝ้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเราเก็บมาเมื่อกี้ค่ะจากต้น ไปเราไปไหว้พระกันค่ะเพื่อนๆ โอ้ ชมวิวแป๊บหนึ่ง วันนี้แดดไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆ เมื่อคืนฝนตกหนักมากๆเลยค่ะ ตกหนักจริงๆ เนี่ยวันนี้เขาก็จะออกให้เราชมประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเก็บถวายพระเลยค่ะ โอเคค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะนกเยอะมากเลยค่ะ เหมียวมานี่เร็วเหมียว เหมียวมานี่เร็ว นู่นกับเพื่อนๆกอโน้นนะคะ แดดไม่ค่อยมีนะคะวันนี้ ชมต้นไม้นิดนึงนะ กล้วยกันที่ค่ะยังไม่มีช่อนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปไหว้พระก่อนนะคะ อนุโมทนาบุญ ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ มะลิไหว้พระนะคะ วันนี้วันพระใหญ่ค่ะเพื่อนๆ สาธุสาธุสาธุด้วยกันค่ะ